สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอา2สูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับ มาฝากกันนะครับในงวดนี้ สูตรหลักร้อยบนนะครับของงวดที่แล้วนี่ลงไว้4สูตรเทียบชนนะครับ ก็คือ4สูตรนี้นะครับชนกันที่เลข8นะครับของงวดที่แล้ว เลข8ไม่มานะครับเข้ามาที่เลข6นะครับ2สูตรนี้เข้ามานะครับเดี๋ยวงวดนี้นะครับเรามาตาม2สูตรที่เข้าแล้วกันนะครับ ส่วนสูตรที่ผิดนี้เราก็พักไปนะครับก็จะเอา2สูตรนี้นะครับมา เทียบชนนะครับงวดนี้ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ คำเตือนสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ2สูตรที่เข้ามานะครับถ้าเอามาชนกัน เทียบชนจากงวดที่ออก863งวดแรกก็จะชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะครับ หลักร้อยบนนะครับเลข8เข้ามา ชนกัน3กับ2นะครับเข้ามาที่เลข2ชนกัน4กับ7นะครับออก7 7 9นะครับเลข7เข้ามา ชนกัน7กับ0นะครับออก7 0 0หลักร้อยบนนะครับเลข7ชนกันที่เลข3ตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก3 7 7 3ตัวเดียวเพียวๆเข้ามา ชนกันที่5 8 7นะครับออก894เลข8นะครับตัวที่เข้ามา ชนกัน2กับ5นะครับออก563เลข5เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าเอา2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่6 5 8นะครับ3ตัวนะครับกับรางวัลที่ออก6 8 7นะครับ เลข6นะครับตัวที่เข้ามา หลักร้อยบนนะครับอันนี้เป็นสถิติของทั้ง2สูตรนะครับ เข้ามาก็2 4 6 8นะครับ8งวดติด งวดนี้ จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรที่1นะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนเข้ามา ก่อนสูตรที่2 1งวดนะครับสูตรนี้ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก843นะครับสูตรนี้เป็นตัวเลข4ตัว เข้ามาก่อน1งวด2 4 6 8 9นะครับ9งวดติดสูตรนี้เข้ามา กับงวดที่ผ่านมากับผลรางวัลที่ออก6 8 7นะครับ หลักร้อยบนนะครับเลข6อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมา เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันนะครับบวกหลักร้อยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1หลัก พันก็คือเลข9นะครับ หลักร้อยบนเลข6หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับเลข1บวกกันแล้วได้16นะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับตัวแรกลบ1นะครับเหลือ5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 6 5 7 8นะครับ16 เมษายน68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ จะไปต่อหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับสูตรนี้4ตัวนะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบมาตัดนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลัง1งวดนะครับ เทียบชนจากสูตรที่2นะครับที่เข้ามาจากงวดที่ออก863เป็นตัวเลข5ตัวนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8งวดนะครับที่เห็นผลงานก็2งวดล่าสุดนะครับ16มีนาและก็1เมษาที่ผ่านมา ของงวดที่แล้วนะครับผลรางวัลที่ออก6 8 7เลข6นะครับเข้ามา งวดนี้งวดที่3ที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลัก หน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักแสนก็คือเลข6หลักหมื่นก็เลข6หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1ก็เลข6หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2ก็เลข6 6บวก6เป็น12 12บวก6อีกเป็น18 18บวก6อีกเป็น24นะครับได้เลข4สูตรนี้ เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ4ก็จะเป็น7เป็น0เป็น3เป็น6ทั้งหมด5ตัวนะครับ4 7 0 3 6 16เมษายน68นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ กับสูตรนี้ ถ้าเอามาเทียบชนกันดูนะครับวันนี้ระหว่าง2สูตรนะครับ ก็จะมี เลข6เลข5ไม่มี มีเลข7นะครับเลข8ไม่มีนะครับ ชนกันอยู่2ตัวนะครับ เลข6กับเลข7ชนกันที่ เลข6แล้วก็เลข7นะครับ16เมษายน68จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้ง2สูตรนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ งวดที่แล้วลง4สูตรงวดนี้ก็อาจจะเป็นชุดเดียวนะครับหลักร้อยบนก็คือ2สูตรนี้นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับใครชอบเลขคู่ก็เลข6ใครชอบเลขคี่ก็เลข7นะครับชนกัน2ตัวในสูตรนี้ จะมาไม่มานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ